กลับมาแล้วกับ Hybrid Smart Watch สุดฮิตสำหรับสาย Outdoor กับ Garmin Instinct Crossover รุ่นนี้อัปเกรดจอเป็น AMOLED แล้วด้วย เหมาะกับสายลุยด้วยดีไซน์ Rugged and Bold แข็งแรงทนทานผ่านมาตรฐานทางการทหาร Military Standard 810 จอเป็นเลนส์ sapphire แบบใหม่กันรอยขีดข่วน กรอบตัวเรือนโลหะ 2 ชั้น อัปเกรดหน้าจอเป็น AMOLED คมชัดสว่าง ขนาดจอ 1.2 นิ้ว มีเข็มนาฬิกาอนาล็อกเป็นส่วนหนึ่งของการใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ โดยตัวเข็มนาฬิกาสามารถ interact กับฟีเจอร์นั้นๆได้อย่างลงตัว โดยไม่บังข้อมูลบนหน้าจอของนาฬิกา ตัวเข็มเคลือบสารเรืองแสง Super LumiNova มองเห็นง่ายในที่มืด และด้วยเทคโนโลยี Revo Dive ทำให้บอกเวลาได้อย่างแม่นยำในหลักวินาทีกันเลยทีเดียว อีกทั้งยังมีไฟฉาย LED ในตัว พร้อมลุยไปด้วยทุกที่ทนทานสามารถกันน้ำได้ที่ 10 ATM ใช้งานได้ยาวนานสุดๆ 14 วันในโหมด Smart Watch และ 18 วันในโหมดประหยัดแบตเตอรี่ ในด้านการออกกำลังกายรองรับกิจกรรมการออกกำลังกายต่างๆ ได้มากกว่า 100 กิจกรรม ส่วนสาย Outdoor เขามี GPS หลายย่านความถี่ ระบุตำแหน่งได้อย่างแม่นยำ มีเทคโนโลยี ZIQ และเซ็นเซอร์ ABC นำทางไปยัง trail ถัดไป และด้วยมิเตอร์วัดความสูงบารอมิเตอร์และเข็มทิศอิเล็กทรอนิกส์แบบ 3 แกน ใช้จ่ายก็สะดวกด้วย Garmin Pay and Garmin X Rabbit อีกด้วย เรียกได้ว่า All Instinct ครบจบพร้อมรองรับทุกการใช้งานในเรือนเดียว ไม่ว่าจะเป็นวันทางการวันสบายๆ หรือต้องการออกกำลังกาย หรือแม้แต่การออกไปประจนภัยก็เหมาะ Garmin Instinct Crossover AMOLED มี 2 สี มีสี Charcoal และสีที่ผมใช้คือ Bronze Sunburst ในราคา 24,990 บาท แถมยังมีอีกรุ่นกับ Instinct Crossover AMOLED รุ่น Tactical Edition มาพร้อมฟีเจอร์และฟังก์ชันพิเศษตอบโจทย์ภารกิจที่หลากหลาย อย่าง Apply Ballistic Solver ช่วยวิเคราะห์วิถีกระสุนและโหมดซ่อนตัว มาพร้อมกับสี Black ในราคา 23,990 บาท วางจำหน่ายแล้ววันนี้นะครับ